จากคันแรกเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Suzuki Ciaz นะครับ 1.2 GL Plus นะครับปี 2020 นะครับกับเลขไมล์ 75,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับประหยัดจากรถใหม่มากกว่า 50% นะครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับออกห้างมาถึง 568,000 บาทนะครับ เราขายเพียงนะครับคันนี้อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ถึง 303,000 บาทเลยนะครับ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับชุดแต่ง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะครับเบาะเดิมจากโรงงานนะครับสภาพใหม่พร้อมใช้งานนะครับ รุ่น GL Plus นะครับก็จะมีหน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนพร้อมกล้องหลังนะครับมาพร้อมนะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เลขไมล์ 75,276 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคันที่2กันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคันที่2กันเลยนะครับคันนี้นะครับเป็น Suzuki Ciaz นะครับรุ่น 1.2 GL นะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ปี 2022 นะครับ สภาพป้ายแดงเลยนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 8,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันซ่อมศูนย์อีก2ปีนะครับ warranty ยังเหลือเยอะนะครับคันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับของรุ่นนี้นะครับ ออกห้างมาถึง 523,000 บาทนะครับคันนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับราคาพิเศษขายถูกนะครับเพียง 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ถึง 244,000 บาทเลยนะครับ ได้รถใช้น้อยมือเดียวป้ายแดงนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวโฉมล่าสุดนะครับจะเป็นตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ ภายนอกนะครับเจ้าของเดิมมีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ถัดมานะครับด้านภายในนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะเดิมโรงงานนะครับสภาพใหม่กริบนะครับคันนี้เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างครับ คันนี้นะครับวิ่งมา 8,225 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับรับประกันซ่อมศูนย์อีก2ปีนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับเครื่องเล่นนะครับ เจ้าของเดิมนะครับอัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับเป็นจอแบบ Android นะครับตรงรุ่นนะครับพร้อมกล้องหลังนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5 สปีดนะครับภายในใหม่กริบนะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะหลังนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2022 นะครับ ต้องคันสีดำนะครับ ถ้าอยากได้เกียร์ออโต้นะครับ ต้องเป็นคันสีเทานะครับ ราคาพิเศษทั้งคู่นะครับ สีเทา 1.2 GL Plus นะครับ ปี 20 อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ คันสีดำนะครับ ปี 2022 นะครับ เลขไมล์ 8,000 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดารุ่น 1.2 GL นะครับ ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดนะครับ ได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ